ช่วงบุกรุกผี
เห็นของที่วางอยู่บนโต๊ะไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีเสื้อผ้ามันจะมีหัวหมูมีมะพร้าวแล้วก็มีเหล้า
ครับ
ค่ะ
ช่วยๆกันถือขึ้นไปให้หมดครับ เดินขึ้นไปข้างบนเลี้ยวขวาไปเลยครับเลี้ยวขวาไปห้องขวามือ เป็นห้องที่ออฟรู้สึกตอนแรกปะ
ครับ
ออฟครับลองดูขวามือเห็นตะขอที่ถูกเรียงกันอยู่สี่ห้าอันไหม
ครับ
เอาของแต่ละอย่างแขวนไปที่ตะขอเลยครับไล่มาตั้งแต่หัวหมู เหล้า มะพร้าว และปิดท้ายด้วยเสื้อผ้าครับ
ตอนนี้ออฟครับ
ครับ
ในห้องที่ออฟอยู่เนี่ย เจออะไรและเห็นอะไรบ้างไหม
มีผู้หญิงคนหนึ่งอะครับเดินตามออฟขึ้นมาแล้วก็มีผู้ชายก็ยังตามน้องอยู่แต่ว่าก็ห่างระยะหนึ่งเหมือนกันครับพี่
ผู้หญิงที่เห็นลักษณะรูปร่างเป็นยังไงฮะ
อันนี้คือผอม ไม่สูงมากนะครับแต่ผอม แล้วก็ มัดผมอะครับ
มัดผม
ใส่เสื้อกล้ามสีดำ กางเกงยีนขาสั้น
รถครับมองไปที่หน้าประตูที่เข้ามาเมื่อกี้ตรงหน้าประตูรถ หน้าประตูเห็นกระป๋องแป้งไหม
อ๋อค่ะเห็นค่ะ
เคยได้ยินว่าเอาแป้งมาโรยแล้วจะดูรอยเท้าเขาไหม
ให้เอาแป้งโรยรอบเนี้ยเหรอคะ
เอาโรยให้รอบ รอบผ้าใบเลยฮะโรยข้างนอกนะโรยข้างนอกนะ
ค่ะ
โรยให้ทั่วเลยลูกเอาให้ทั่วรอบๆเลย
Mission นี้คนล่าผีจะแขวนเครื่องเซ่นไว้แล้วโรยแป้งไว้รอบๆจากนั้นจะเรียกดวงวิญญาณมารับเครื่องเซ่น
เอาให้หมดกระป๋องเลยเอาให้ทั่ว ลองบอกเขา
และถ้ามีดวงวิญญาณใดเดินผ่าน
เขาอยากได้ของที่เราเตรียมไว้ให้ทั้งเหล้าทั้งหัวหมูทั้งมะพร้าวทั้งเสื้อ
ระวังว่า จะสามารถเห็นรอยเท้าของดวงวิญญาณนั้นได้
ถ้าอยากได้ให้เขาเดินเข้าไปเอา
ก็ถ้าถ้าถ้าอยากได้อะไรที่เราแขวนไว้ให้เดินเข้าไปเอานะครับ
ให้มีรอยเท้ามาปรากฏให้เห็นด้วย
ขอให้มีรอยเท้ามาปรากฏให้เห็นด้วยนะครับ
อ่ะออฟเดินไปครับ สามเก้าถึงแล้ว มันจะมีอีกห้องหนึ่ง มันจะมีเก้าอี้มีโต๊ะอยู่เห็นไหมครับ
ครับ
เดินเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ครับ
ครับพี่
เราจะมาลองเรื่องของฟิสิกส์กฎฟิสิกส์เรื่องของน้ำหนักดูนะครับเห็นมีดที่อยู่บนโต๊ะไหมครับ
ครับ
ออฟหยิบมีดขึ้นมาจับเบาๆแค่สองนิ้วเอามือซ้ายจับลูก แล้วเอาส่วนที่คมเนี่ยวางลงไปบนกล้วย วางไว้เฉยๆนะ
ครับ
ลองบอกเขาดูสิครับว่าถ้าเขามีพลังที่มากพอหนาหนาแน่นพอเนี่ยให้เขามากดมีดตัดกล้วยที่มีเปลือกอยู่ตรงเนี้ย ได้ไหม
ถ้าถ้าถ้ามีพลังหนาแน่นพอนะครับให้มาจับมีดที่ผมถืออยู่ให้กดลงไปบนกล้วยที่มีเปลือกอยู่นี้นะครับ
รถเป็นไงบ้างรถเลย รถ รถ
พิมพ์รถเป็นไงบ้าง
ฮัลโหลพี่ได้ยินหนูไหม
โอเค wireless wireless ดับ wireless ดับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออฟไปอยู่ใกล้ๆน้องก่อนไปพี่อยากฟังเสียงน้องด้วยไปไปอยู่ใกล้น้องก่อนวางมีดก่อนพิมพ์รถเดี๋ยวพูดดังๆนิดหนึ่งเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
คือไวเลสพิมโรสสายมันขาดอะค่ะ
มันขาดได้ไงอะครับ
ไม่รู้ว่าพี่ปกติเดินมามันก็ไม่แหว่งขนาดเนี้ยอยู่ดีๆสายมันแหว่งเหมือนจะขาดอะ แต่พิมโรสรู้สึกตั้งแต่ตอนที่พี่เขาเปรียบว่าเขาอยู่ข้างนี้มาตลอดทุกตลอดอะค่ะคือเขาอยู่ข้างซ้ายพิมโรสตลอด
ก่อนทำ mission ทุกครั้งทางทีมงานจะทดสอบอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างถี่ถ้วนแต่สายไมค์ของคุณพิมโรสที่ขาดจะเกิดขึ้นเพราะอะไรนั้นเราเองก็ไม่
ยกสายตรงขาให้ให้ให้พี่ดูหน่อยสิยกยกยกขึ้น ตอนนี้พี่เอากล้องซูมอยู่ อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ
ทำไมขาดแบบนี้วะ
สามารถพิสูจน์ได้
เฮ้ยมันขาดเหมือนโดนลอกออกมาเลยอะ
เออ
เนี่ยฮะ มันขาด มันขาดแบบว่าเหมือนโดน
โดนแทะ
โดนแทะ
โดนกัดอะไรเงี้ย
โดนกัดแล้วก็ชากให้สายในเนี่ยมันทะลุ ตัวยางออกมา
ช่วงฟิสิกส์ของผี
งั้นออฟไปนั่งทำภารกิจตรงนู้นเดี๋ยวพิมพ์รถถ้าไม่ไหวให้ส่งสัญญาณอย่างที่เราเคยตกลงกัน
เอาครับ
คุณผู้ชมสังเกตที่มือของคุณออฟดีๆนะครับว่าใช้เพียงสองนิ้วเพื่อประคองมีดไว้เท่านั้น
เอามือจับมีดแล้ววางไว้ที่กล้วยเหมือนเดิมครับ
แล้วบอก
จับตาดูภาพนี้ให้ดีครับ
ออฟครับ
ครับ
แล้วบอกเขาเหมือนเดิมให้เขามากด อะไรอ่ะ
ยังยังยังไม่ทันได้บอกเลยครับพี่คือมีดมันลงไปที่กล้วยเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ย
โอเค
จริงเหรอ ไหนไหนดูดิเอามีดเอามีดออกดิ
อืม
มือกล้วยขาดป่ะ
ไม่ออก
ไม่ขาดแต่ลึกมากเกือบขาดนะครับ
ไม่ขาดแต่เรื่องนี้
ลองปล่อยมีดได้ไหม รถครับ อ่ารถลองดูที่พื้นผ้ายางสิมีรอยเท้าอะไรแปลกปลอมมาที่ ไม่ใช่ของพวกเราไหม ไม่มี โอเคทั้งคู่ครับอยู่เฉยๆเดี๋ยวทีมงานไปรับเลยฮะพอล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 ะเก่งครับเก่งเก่งเก่งมากเก่งมากเอาละครับหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดของความระทึกขวัญ
ถือว่าได้ประสบความสำเร็จได้เจอ
ในระดับหนึ่งเลยนะพี่
ถูกต้องครับ
คือต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทั้งคู่เนี่ยก้าว ข้ามผ่านประตูเข้าไป
ใช่
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะหลังจากที่ทั้งคู่สาดเลือดไปแล้วแล้วมานั่งตรงเสื่อ หน้าเขาสังเกตไหมฮะตอนนั้น
คนละเรื่องกันเลย
ร้องไห้อ่ะ
คือแบบมันไม่ไหวแล้วพี่เพราะว่าคือจากที่ใกล้อยู่แล้วอะรู้สึกเลยว่าแบบ มันรู้สึกแขนข้างเนี้ยว่าเหมือนจับเหมือนโดนจับตรง
เออ
ช่วงข้อศอกอะไรเงี้ยแต่ว่าคือตอนแรกก็รู้สึกไปเองหรือเปล่าก็ยังบอกพี่คะมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วพี่ก็หันไปที่บอกว่าเขาจับอยู่อ่ะอืม
หลังจากนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก
เหตุการณ์นั้นก็คือ
ปรากฏว่าเสียงคือเสียงของน้องพิมโรส หาย
ครับผม
เราก็คิดว่าอาจจะเป็นความบกพร่องของไวเลสหรือเปล่า
อืม
สายไวเลสมีปัญหาหรือเปล่าเช็คไปเช็คมา
แล้วมันเกิด
มันก็มีปัญหาจริงๆ
ตรงไหนครับ
แต่มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ยังไงไม่รู้
อือฮึ
ไวเลสเนี่ยคุณคุณคุณผู้ชมครับปกติเนี่ยเขาจะเหน็บกันตรงนี้
ติดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แต่ครั้งนี้เราพิเศษเลย
เนี่ย
เพื่อไม่เป็นการรบกวนเหน็บตรงแขน
เออ
มันจะไปเกี่ยวกับอะไรได้
นั่นไงมันจะไปถูอะไรมันถึงจะเป็นขนาดนี้ผมยังงงมาก
คือมันเป็นตอนที่พิมพ์รถนั่งอยู่นิ่งๆข้างบนด้วยแล้วที่พิมพ์รถบอกว่ารู้สึกวับวาบแขนนี้ตลอดอะค่ะคือข้างนี้เลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งๆที่ข้างล่างนี่ก็ติดปกติมาตลอด
เป็นข้างเดียวที่เขาจับแขนเราด้วย
ใช่
ใช่ข้างซ้ายนะฮะเนี่ยฮะ มันขาด มันขาดแบบว่าเหมือนโดน
โดนแทะ
โดนแทะ
โดนกัดอะไรเงี้ย
โดนกัดแล้วก็ชากให้สายในเนี่ยมันทะลุ ตัวยางออกมาคือก่อนขึ้นไปก่อนที่จะใส่สายเนี่ยทีมงานต้องมีการตรวจเช็คแล้ว
ใช
เฮ้ย่สายมันปกตินะเพราะเสียงน้องตอนแรกชัดเจนมาก
ครับ
หลังจากพอขึ้นไปข้างบนเป็นอย่างนี้เลยฮะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่แปลกๆที่เกิดขึ้น
แล้วมีอะไรครับ
และเรื่องของหลักฟิสิกส์ที่เราทดลองกันดูนะครับเป็นหลักง่ายๆเลยที่คุณผู้ชมแนะนำมันเข้ามานะครับแล้วก็มีมีดเนี่ยฮะคมๆเลยนะฮะหนึ่งอันแล้วก็ให้น้องออฟ จับแบบอย่างนี้ฮะบางๆแล้วก็วางไว้ที่กล้วย น้องออฟคือแน่ใจว่าจับบางๆไม่ได้ลงน้ำหนัก
ออฟจับอยู่
อะไรมาก แค่วางไว้อย่างนี้
ใช่พอพี่บอกให้วางฮะออฟก็หยิบแล้วก็จับวางปุ๊บมันก็ชุบ
มันขาดไปเหมือนมีคนกด
ใช่ออฟก็เฮ้ยขึ้นมาแล้วก็แบบ ก็เป็นอย่างนี้
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้ปอกง่ายๆนะฮะคือถ้าวางเนี้ยอะ นี่ผมกดแบบนิดนึงนะเนี่ย มันไม่ได้แบบว่าจะขายง่ายมันต้องใช้แรงแบบ
เฮ้ย
อ่า
แรงเยอะนะ
ถึงจะขาดอะ
เออ
อันนี้คือขาดออกมาจริงๆน้องใช้แรงคือเปลือกกล้วยมันหนามาก
ถูก
แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเปลือกเหมือนกันนะฮะสังเกตคุณผู้ชมสังเกตดูฮะเปลือกมันจะหนากว่าจะถึงเนื้อเนี่ย มันขาดได้ไง ทั้งหมดทั้งมวลครับคุณผู้ชมก็ต้องใช้ดุลยพินิจ
ครับ
แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมในการติดตามชมทั้งหมดด้วยอยู่ที่ความเชื่อของคุณผู้ชมแล้วละครับและวันนี้ทางรายการคนล่าผีของเรานะครับขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านวันนี้สนุกตื่นเต้นมากๆเลยขอบคุณ
ครับผม ฮะ น้องออฟน้องพิมพ์รถครับ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับโอกาสหน้าว่างๆเชิญนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ดูนะฮะน้องแบบ
แบบนี้อีกเหรอพี่
หน้าน้องเหยเกมากเลย ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีสถานที่ที่อยากให้ทีมงานนั้นไปพิสูจน์ไปถ่ายทำกันก็ติดต่อเข้ามาได้
ครับ
รวมไปถึงการพิสูจน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักความเชื่อหรือว่าทางวิทยาศาสตร์ติดต่อเข้ามาที่ ghost mission at live dot com ครับ
หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกสต์มิชชั่น ครับ
นะฮะและเหมือนเดิมฮะการเดินทางของเรายังคงไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครั้งต่อไป
ถูกต้องครับ
Ghost Camp ของเราจะไป ปฏิบัติการ mission กันที่ไหน
อือฮึ
ติดตามชมได้ถ้าคุณผู้ชมชอบรายการผีแนวเรียลิตี้
อืม
ต้องคนล่าผีฮะ
ถูกต้องครับ
ที่นี่นะฮะทุกคืนวันจันทร์และคืนวันอังคารเที่ยงคืน สิบ นาทีทางบริไนทีวีครับวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ